ข่าวดีชาวนา โครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท เข้าครม.สัปดาห์หน้า หลังหารือนายกรัฐมนตรี นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่า ได้หารือกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ทำเนียบรัฐบาล ถึงความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีสี่ ทั้งนี้นายกได้สั่งการให้นำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากครม.อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว อนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่มีอธิบดีกรมการข้าวภายในเป็นประธาน ก็พิจารณาการจ่ายเงินส่วนต่างให้เกษตรกรในทันที และจะจ่ายย้อนหลังไปตั้งแต่งวดแรกคือวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกันนี้จะมีการกำหนดราคาตลาด เพื่อกำหนดราคาทุกๆ เจ็ด วันและจ่ายส่วนต่างทั้งสิ้น สามสิบสาม งวด เริ่มงวดแรกวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ก็เป็นข่าวดีนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องโสรญามีเดียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ